อากาศวันนี้ดีมากทุกคนดูฟ้าดิ ใสมาก แต่ว่าก็แอบร้อนเหมือนกันนะ 둥아 둥거 아니야. 내려가, 내려가 주세요. 둥아 내려가 주세요. 아, 둥 밥 먹었잖아. น้องคนนี้ป่วนมาก 둥아 내려와. 둥아 밥 먹어야 돼. 내려와. 시방. 둥아 여기 있을 거야? มื้อเที่ยงนี้นะคะ ไอซ์อเมริกาโน่ แล้วก็ทงแซอูซันโด น่ากินไหม อันนี้นาสั่งมาจากเคอรี่นะคะ วันนี้ขี้เกียจทำอาหาร อร่อยดี จะมีกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ เทมปุระ แล้วก็ <coughs> มีไข่เมื่อวานนาไปดูนิทรรศการ knock knock มานะคะ คืออันนี้มันเป็นโบรชัวร์ที่เขาแจกให้ แล้วก็มันจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับนิทรรศการ นาว่าโบรชัวร์มันน่ารักดีนะ ก็เลยว่าจะเอามาติดกำแพงนะคะ
And I don't wanna be lonely when winter is freezing and trees start to blow. And I don't wanna be sitting alone in a room that's just filled with my soul. And so I came to this place, I'm looking for a familiar face, and that's
คือ knock knock เนี่ยมัน เป็นนิทรรศการที่จัดขึ้นที่แมงโกรฟนะคะ
when I saw you.
ซึ่งแมงโกรฟเนี่ยมันเป็น co-living สำหรับคนในยุคแบบ millennium อะไรแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะให้แบบทีม 10 ทีมเนี่ยมาแต่งห้อง 10 ห้อง ซึ่งใน 10 ทีมเนี่ยก็จะมีคนแบบในหลากหลายอาชีพมากๆ เช่นแบบช่างภาพ ศิลปิน content creator แล้วก็คนที่ทำแบรนด์ต่างๆนะคะ ซึ่งเราก็สามารถเข้าไปดูแต่ละห้องได้ จริงๆที่นาอยากไปนิทรรศการ knock knock อะเพราะว่านาชอบ content creator อยู่คนหนึ่งนะคะ ก็คือเยจินมุน คือเป็นไอดอลของนาเลยทุกคน ก็เลยอยากจะไปดู เป็นห้องที่อยากมาที่สุดเลยนะคะ มาที่นี่เพราะว่าจักกาคนนี้เลย สวยมาก แต่แบบเสียดายมาก คือวันนั้นอะได้ดูห้องแบบเยจินมุนแค่แป๊บเดียว เพราะว่าคนดูห้องนี้กันนานมาก แต่ว่าห้องอื่นก็สวยนะทุกคนรู้สึกว่าทุกคนมี taste ในการแต่งห้องที่แบบไม่เหมือนกัน
'Cause you don't know me and I don't know you, but it breaks my heart you're looking so blue on the last of the year.
วันนี้นาจะลองกินอันนี้นะคะ มันคือ Pocket Pita Bread นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเหมือนกระเป๋า ด้วยความที่นาเป็นคนชอบกินแซนด์วิชนะ ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะแบบทำง่ายดี เป็นแป้งแบบนี้ มันเป็นแบบนี้นะทุกคน เราก็จะ กินแค่ ครึ่งเดียวพอ
I just picked your name on the coffee cup, but a stroke of luck, the guy just messed up and gave your cup to me. Oh, no, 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 oh, no, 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 no. So we swapping our cups, and after a while we swapping a glance. And I can't think nothing better than starting a year with a drop of romance.
เที่ยงเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นกรีกโยเกิร์ตใส่ลูกฟิกแล้วก็กราโนล่านะคะ ส่วนอันนี้เป็น เรียกว่าอะไรเดี๋ยว pocket pita bread ที่ ไส้ข้างในเป็นไข่ดาวนะคะ แล้วก็อะโวคาโด แล้วก็มีไอซ์อเมริกาโน่เหมือนเดิม
I don't know you, but it breaks my heart
สงสัยในรสชาติของแป้งมาก
first of the year.
มันเหมือนนัน แต่ว่ามันหนากว่า
But a stroke of luck, the guy just messed up and gave
อร่อยเลย
your cup to me.
ชอบลูกฟิกมาก ช่วงนี้เป็นฤดูกาลลูกฟิกที่เกาหลีนะคะ หรือว่ามูฮวากานะคะ กลับมาอีกแล้ว
You came toward me, dragging your feet, and I
อร่อย
just Smile
ลุงอ่ะ
at you.
ลุงอ่ะ <laughs> ยินลุงเง่ ภารกิจของนาในวันนี้นะคะ ก็คือจัดห้องนอน ใหม่นะคะ ก็คือจริงๆแล้วห้องนอนเนี่ยนาไม่ได้ใช้นอนในช่วงแบบฤดูร้อน เพราะว่าห้องนี้มันไม่มีแอร์นะคะ มันร้อนมากทุกคนนะก็เลยไปนอนที่ห้องโถง แล้วมันก็เลยกลายมาเป็นห้องแบบเก็บของ สักพักหนึ่งเลย เพราะว่านาจัดบ้านใหม่ แล้วก็เอาของที่ไม่ใช้มาไว้ในนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเคลียร์ออกไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ของที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นของที่นาจะเอาไว้ในห้องนี้แหละ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นของเก่าที่มีอยู่นะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นของที่ได้มาใหม่ อันนั้นกรอบรูป3อันก็คือนา ทำมาเองนะคะ แล้วก็ปริ้นแล้วก็เอามาใส่กรอบ ใหม่ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นของที่สั่งมาว่าจะมาไว้แต่งห้องนี้แหละ
Another guy looking for the perfect lover, the kind of love you only seen in a novel. I wasn't waiting for some shiny unicorn. I've nothing ever running and you don't, but all of a sudden you're the hero of my story. I celebrate the love in only stormy glory. I still remember the way this whole thing started.
อันนี้เป็นแก้ว
I was walking down the city, feeling
จากไดโซะนะคะ นาซื้อมาชอนวอน คือนาเห็นว่ามันแบบน่ารักดี คือช่วงเนี้ยชอบอะไรที่มันเป็นแบบพวกแบบลายตารางหมากรุกอะไรแบบนี้บ้างนะคะ กิฟเนี้ย <laughs> ก็ซื้อมา คิดว่ามันน่าจะเข้ากันดีก็เลย
The crash has
ซื้อมานะคะ
first and
ส่วน น้องคนนี้เป็นโคมไฟที่ซื้อมาจากอีเกียนะคะ นาว่ามันน่ารักดี มันเหมือนแบบพวกโคมไฟในเขาเรียกอะไรนะ คนที่เป็นหมอดูใช้อ่ะ แบบว่า โอมอะไรเงี้ย <laughs> น่ารักเนอะ
Everyone is looking like the crazy people just
มาวางไว้ตรงนี้
Sometimes I feel that you are from another planet.
โอเค
The way you attract these small disasters like a magnet. I don't know
น่ารัก
from outer space, but I
ส่วนน้องคนนี้นะสั่งมาจาก AliExpress นะคะทุกคนคือแบบมันมีเรื่องราวเว้ย สั่งมาครั้งแรกอะแล้วก็เปิดกล่องออกมาปุ๊บ แตกจ้า คือมันบางมากอะแต่ว่าแบบก็เข้าใจได้ด้วยราคาด้วยอะไรของมัน ก็เลยเขาเรียกอะไร ให้เขาส่งมาให้อีกรอบหนึ่ง ซึ่งกลัวมากว่ามันจะแตก คิดว่าถ้ามันแตกคือจะไม่เอาแล้วอะแต่ว่าพอส่งมารอบนี้สรุปมันไม่แตก แล้วแบบน่ารักมากทุกคนดูดิ น่ารักเนาะ แต่มันแบบบางมาก บางแบบบางเฉียบจริงๆอะทุกคน คือถ้าแบบแตกก็คือไม่แปลกใจจริงๆอะ
From
คือต้องระวังมากๆ
the way that You move. You make fun of me while I make fun of you. But we always fit, precise as a glove. I really enjoy a different kind of love. Oh, oh, a different kind of love. A different kind of love. A different kind of love.
ดูโล่งๆไงไม่รู้อะ เดี๋ยวนาไปหาถุงผ้ามาห้อยดีกว่า อันนี้เป็นรูปที่ถ่ายที่เชจูนะคะ จะเอามันมาวางไว้ตรงนี้ โอเค พรมนี้เป็นพรมที่มาถึงได้แบบ ประมาณ2เดือนแล้วมั้งทุกคน <laughs> ไม่ได้ปูสักที วันนี้ได้เลิกปูพรมแล้ว อันนี้นาสั่งเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร สีเขียวนะคะ คือตอนแรกนะคิดว่าตรงเนี้ยมันจะออกแบบชมพูชมพูหน่อย เพราะว่าดูในเว็บแล้วมันออกชมพู แต่ว่าพอดูจริงๆแล้วมันดูแบบ เป็นแบบเหลืองมากกว่าเนาะ โอเค ตอนนี้จัดเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ คือจริงๆก็ได้ที่คิดไว้ในหัวประมาณหนึ่งนะคะ แต่ก็คิดว่ามันน่าจะยังแบบจัดได้อีกแหละ แต่ก็เอาไว้วันอื่นเอาเพราะวันนี้แบบไม่ไหวแล้วหิวข้าวมาก